บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง หมดกำลังแต่ไม่หมดคำอธิษฐาน และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สองพงศาวดารบทที่ยี่สิบ ข้อที่สองถึงสี่ ข้อที่หกถึงสิบสอง และข้อสิบห้า นะครับ พระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบ ข้อที่สองถึงสี่ ข้อที่หกถึงสิบสอง และข้อสิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า มีคนมาทูลเยโฮชาฟัตว่า มีคนหมู่ใหญ่มาสู้รบกับฝ่าพระบาทจากเอโดมจากฟากทะเลข้างโน้นและดูเถิดเขาทั้งหลายอยู่ใน ฮาซาโซนทามา คือเอนกาดี และเยโฮชาฟัตก็กลัว และมุ่งแสวงหาพระเจ้าและได้ทรงประกาศให้อดอาหารทั่วยูดาห์ และยูดาห์ได้ชุมนุมกันแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าเขาทั้งหลายพากันมาจากหัวเมืองทั้งสิ้นแห่งยูดาห์เพื่อแสวงหาพระเจ้า และตรัสทูลว่า ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าในฟ้าสวรรค์หรือ พระองค์ไม่ได้ปกครองเหนือ บรรดาราชอาณาจักรของประชาชาติหรือ ในพระหัตถ์ของพระองค์มีฤทธิ์และอำนาจ จึงไม่มีผู้ใดต่อต้านพระองค์ได้ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์มิได้ทรงขับไล่ชาวแผ่นดินนี้ออกไปเสียให้พ้นหน้าอิสราเอลประชากรของพระองค์หรือ และทรงมอบไว้แก่เชื้อสายของอับราฮัมมิตรสหายของพระองค์เป็นนิจ และเขาทั้งหลาย ได้อาศัยอยู่ในนั้น และได้สร้างสถานนมัสการแห่งหนึ่งในนั้นถวายพระองค์เพื่อพระนามของพระองค์ทูลว่า ถ้าเหตุชั่วร้ายขึ้นมาเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย จะเป็นดาบการพิพากษาหรือโรคระบาด หรือการกันดารอาหาร ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะยืนอยู่ต่อหน้าพระนิเวศนี้และ ต่อพระพักตร์พระองค์เพราะพระนามของพระองค์อยู่ในพระนิเวศและร้องทูลต่อพระองค์ในความทุกข์ใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์จะทรงฟังและช่วยให้รอด ดูเถิด บัดนี้คนอัมโมนและโมอับ และภูเขาเสอีผู้ซึ่งพระองค์ไม่ทรงยอมให้คนอิสราเอลบุกรุก เมื่อเขามาจากแผ่นดินอียิปต์และผู้ซึ่งเขาได้หลีกไปไม่ได้ทำลายเสียดูเถิดเขาทั้งหลาย ได้ให้บำเหน็จแก่เรา ด้วยมาขับเราออกเสียจากแผ่นดินกรรมสิทธิ์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นมรดกข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์จะไม่ทรงกระทำการพิพากษาเหนือเขาหรือ เพราะว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีฤทธิ์ที่จะต่อสู้คนหมู่มหึมานี้ซึ่งกำลังมาต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ทราบว่าจะกระทำประการใด แต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งที่พระองค์ และเขาได้พูดว่า ยูดาห์ทั้งปวงและชาวเยรูซาเล็มทั้งหลาย กับกษัตริย์เยโฮชาฟัตขอจงฟัง พระเจ้าตรัสดังนี้แก่ท่านทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย และอย่าท้อถอยด้วยคนหมู่มหึมานี้เลย เพราะว่าการสงครามนั้นไม่ใช่ของท่าน แต่เป็นของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มเป็นสถานที่ที่คนอิสราเอลมาอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าในเวลาที่ชนชาติของพวกเขาพบเจอกับวิกฤต นะครับเมื่ออิสราเอลถูกคุกคามโดยศัตรูที่รวมตัวกันยกมาเป็นกองทัพขนาดใหญ่ เยโฮชาฟัตให้ประชาชนมารวมตัวกัน ที่พระนิเวศและอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า นะครับ พระเจ้าทรงตอบสนองความเชื่อของพวกเขา โดยทรงรับรองว่าพวกเขาจะมีชัยชนะ ทรงตรัสว่าอย่ากลัวเลย และอย่าท้อถอยเพราะว่าการสงครามนั้นไม่ใช่ของท่านแต่เป็นของพระเจ้า จงเข้าประจำที่ยืนนิ่งอยู่และดูชัยชนะของพระเจ้าเพื่อท่าน คุณผู้ฟังครับการอธิษฐานคือการที่คนไร้กำลังเข้ามาทูลอ้อนวอนต่อพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ คุณผู้ฟังครับ อานิต้าเบลเล่เธอมีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อเธอได้รับข้อความทางโซเชียลมีเดีย เกี่ยวกับ จาเลนลูกชายของเธอว่า ฉันเป็นฝ่ายต้อนรับที่โบสถ์วันนี้และชายหนุ่มคนหนึ่งพร้อมเด็กน้อยในอ้อมแขนเดินเข้ามาหาฉันและโอบกอดฉันฉันจ้องมองอยู่ชั่วขณะแล้วฉันก็จำเขาได้และพูดว่าจาเลน เราสวมกอดกันและพูดคุยสั้นๆช่างเป็นชายหนุ่มที่ดีจริงๆ ฝ่ายต้อนรับคนนี้รู้จักจาเลนในวัยกบฏเมื่ออานิต้าและเอ็ดผู้เป็นสามีรู้สึกหมดกำลังที่จะช่วยลูกชายของพวกเขาให้พ้นจากผลของการกระทำที่โง่เขลา ซึ่งนำไปสู่ชีวิตในเรือนจำถึง สิบสอง ปี คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าครอบครัวเบลเล่จะรู้สึกหมดกำลังแต่พวกเขาไม่หมดคำอธิษฐาน เช่นเดียวกันกษัตริย์เยโฮชาฟัตในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบ เมื่อพระองค์ถูกตามราวีจากกองทัพศัตรูที่มาข่มขู่พระองค์ทรงเรียกให้มีการประชุมอธิษฐาน ซึ่งกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์จะไม่ทรงกระทำการพิพากษาเหนือเขาหรือ เพราะว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีฤทธิ์ที่จะต่อสู้คนหมู่มหึมานี้ซึ่งกำลังมาต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ทราบว่าจะกระทำประการใดแต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งที่พระองค์ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกหมดกำลังหรือว่าไร้หนทางในสถานการณ์ที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณหรือไม่ ทำไมคุณไม่ลองจัดการประชุมอธิษฐานไม่ว่าจะด้วยตัวเองหรือกับคนอื่น นี่คือสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ เมื่อทรงเผชิญกับการตรึงกางเขนที่ใกล้เข้ามา ที่แห่งการอธิษฐานนั้นเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ไร้ซึ่งกำลังได้ถวายคำทูลขอต่อพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ในพระนามพระเยซู คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า สิ่งใดที่กำลังขัดขวางไม่ให้คุณอธิษฐานมอบปัญหาไว้กับพระเจ้า และ คุณจะร่วมอธิษฐานกับผู้อื่นเพื่อช่วยเสริมกำลังกันและกันได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจแห่งการคืนพระชน ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ในยามที่หมดกำลังในวันนี้เมื่อข้าพระองค์เพ่งสายตาอยู่ที่พระเยซู อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรือนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จ ร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง